Good morning จากอุทัยธานีค่ะ เมื่อคืนเรากินกุ้งกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ขับรถเลยขึ้นมาแถวจังหวัดอุทัยธานีนะคะ แล้วก็ประมาณทุ่มสองทุ่มแล้วเราก็เลยพักพักรถพักคนนะคะ มาหาที่พักน่ารักบ้านระเบียงดาวอุทัยธานีนะคะ ซึ่งเมื่อคืนนี้จะถ่ายรูปให้ดูตั้งแต่ตอนที่มาแล้วก็เหนื่อยๆกันก็เลยมาถ่ายให้ดูตอนเช้าแล้วกัน น่ารักน่ารักสบายสบาย
บ้านนี้จะเป็นบ้านหลังใหญ่ครับ พักได้น่าจะยี่สิบท่านได้ นี่คือบริเวณห้องพักนะครับ เมื่อคืนเรานอนห้องนี้นะครับ ก็จะมีเรือนไม้ด้วย มีห้องไม่เยอะนะครับ ประมาณไม่ถึงสิบห้อง ทำแบบสบายๆแต่ก็โอเคครับ ข้างในก็ มีเป็นห้อง แบบ ล็อบล็อบสไตล์ล็อบครับ นี่ก็ห้องนอน สามเตียงครับ มีแอร์ มีน้ำอุ่นพร้อม โอเคครับ ราคาไม่ไม่แพง
มันมันมัน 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 มันมันอ๋อ เนี่ยถ้าให้ลูกมาทำลูกคงไม่พาทำอะไร ไปเที่ยวกัน สวัสดีค่ะ เราจะต้องอยู่ในเขต พุทธสีมานะคะเขาเรียกเขตแบบเขตวัดนะ ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่บนยอดเขาสแกกรังจังหวัดอุทัยธานีนะคะ เป็นเมืองพระชนกจักรี อุทัยธานีก็คือเป็นเมืองพระชนกจักรีก็คือเป็นปฐม บูรพกษัตริย์ของราชวงศ์จักรีนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ วัดเขาสแกกรังนะคะ ที่เป็นจุด ชมวิวแล้วก็เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดอุทัยธานี ก็คือจะมีบรรยากาศผสมผสานของ วัฒนธรรมของจีนด้วยนะคะ มี พระแม่กวนอิมด้วยเจ้าแม่กวนอิมด้วย แล้วก็คือบรรยากาศบนวัดเนี่ยก็จะโล่งๆนะคะ แล้วก็สามารถชมวิวได้แบบชมวิวเมืองอุทัยธานีได้แบบสวยงามมากนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บภาพสวยๆกัน แล้วก็ไฮไลท์ของวัดมีอีกอันนึงก็คือบันไดที่จะให้พระภิกษุนะคะได้เดินลงไป ตักบาตรเทโวโลหนะช่วงวันออกพรรษา ซึ่งถือว่าเป็น บันไดที่สวยแล้วก็ยาวที่สุดนะคะของของพุทธ เวลาที่มีประเพณีแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บภาพกันไหนๆเรามาผ่านอุทัยแล้วนะคะ กู้กู้ กู้กู้กู้ และด้านหลังนะคะก็คือ บันไดที่จะลงจากวัดเขาสแกกรังลงไปเพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้ใส่บาตรนะคะ ในช่วงของวันออกพรรษา ก็จะมีพระภิกษุสงฆ์เนี่ยเดินลงไปประหนึ่งว่าตรงนี้เป็นชั้นสวรรค์ที่พระพุทธเจ้านะคะ ได้เสด็จออกจากพรรษาที่ขึ้นไปโปรดพระมารดา ก็คือตรงนี้พอหายภาพไปคนก็อยู่ข้างล่าง แล้วก็ใส่บาตรพระก็ เดิน ลงไปนะ ตรงนี้สูงมากหลายพันขั้นนะคะ
น่าจะไม่แน่ใจว่ากี่ขั้นนะ น่าจะเป็นร้อยขั้น
อ๋อไม่ถึงพันเนาะ
ไม่น่าจะถึง
หลายร้อยขั้น
น่าจะหลายร้อยขั้น แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ มีท่านผู้ชม ท่านไหนพอทราบ จำนวนขั้นก็คอมเมนต์มาได้นะครับ
เราจะนับให้เขาไหมนับลงไปนับให้ไหม
โอ้โห ว่าจะไม่ไหว
นู่นสุดทางลูกหูลูกตานู่นเลยเนาะคือถ้าเกิดแบบเป็นป่าเป็นป่าแล้วก็เป็นพระเดินเหลืองจีวรสีเหลืองทองไปเลยนะ
ใช่ เราไม่แน่ใจว่าเขารับเดินลงไปแล้วก็ไปรับกระบาดบิณฑบาตข้างล่างไหมหรือหรือ
ก็เดินลงไปแล้วไปรับข้างล่างแหละแต่ก็คือเหมือนแบบ
อ๋ออันนี้เดินจากนี่ไป
ใช่เปรียบเสมือนตอนที่พระพุทธเจ้าเนี่ยขึ้นไปโปรด ญาติญาติอะที่สวรรค์แล้วก็แล้วก็อยู่จำจำพรรษาอยู่แล้วก็เหมือนลาจากตรงนั้นอะลงไปอะประมาณนี้แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะ
แต่สวยมากจริงๆครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบริเวณอื่นอีกนะครับ วัดเขาสแกกรังจังหวัดอุทัย ใครผ่านไปผ่านมาบริเวณนี้ก็แวะขึ้นมาชมความสวยงามได้นะครับ ไปเดี๋ยวพาไปชม บริเวณด้านโน้น
นะคะ นั่นนี้จะเป็นกุฏิพระคงไม่ต้องพารีวิวนะคะ <laughs> เดี๋ยวท่านจะไม่เป็นส่วนตัว ระฆังนี้ ไว้ในพระ
ตีระฆังเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต เดี๋ยวพาไปชมบริเวณอื่นอีกนะครับ
ว่าไงลูก มาไหว้พระก่อนมาไหว้พระตรงโบสถ์นั่นก่อน ร้อน ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะ เมื่อสักครู่นี้แก้ข้อมูลนิดนึงนะคะ ที่บอกว่าเป็นโบสถ์นะคะ ก็คือใช้คำว่ามณฑปพระพุทธบาทนะคะ ต้องขออภัยข้อมูลด้วย แต่ก็อยากให้ทุกคนมาเที่ยวกันนะคะ เป็นเป็นอีกหนึ่งวัดที่เป็นวัดคู่บ้านคู่เมือง แล้วก็เป็นออยู่เลยเส้นทางหลักมานิดเดียวเองนะคะสำหรับท่านที่จะเดินทางขึ้นไปทางภาคเหนือนะคะ ก็มาแวะชมได้เนาะ
นี่เราเข้าไปได้ไหมเนี่ย
ใช่
เขาไม่ได้บอกให้ถอดรองเท้าอะไรใช่ไหม ว่ากัน
อันนี้จุดไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นที่ชมวิว เมืองของเมืองอุทัยนะครับ จุดชมวิวสวยมาก ปราสาททองคำวัดท่าซุงครับ สวยงามมาก ภายในบริเวณปราสาททองคำวัดท่าซุงครับ สวยงามอลังการจริงๆครับ จุด จุดนี้เขามีการรับบัตรคิวขึ้นชมชั้นสองด้วยครับ
มีชั้นสอง
ใช่ขึ้นชมไหม
ไม่อะ
แค่ชั้นชั้นแรกนี่ก็สวยงามแล้ว สวัสดีครับ
สวยครับ คือเข้ามาแล้วมันมันทึ่งทึ่งกับความสามารถของช่างด้วยนะคือทึ่งกับความเขาเรียกว่าความศรัทธาแล้วก็ความวิจิตรสวยงามที่ที่ลงรายละเอียดในทุกอย่างที่เป็น ที่เป็นขอบประตูเป็นอะไรแบบเนี้ยจริงๆแล้วมันก็มีนัยยะอะไรหลายอย่างแต่ว่าจริงๆบ้านเราก็บ้านเราก็ไม่ได้สายมูหรือแบบตั้งใจจะอะไรมากมายขนาดนั้นเนาะแต่ว่าคือเรามาชื่นชมความสวยงาม มากๆของ ฝีมือช่างอ่ะแล้วทึ่งฝีมือช่างจริงๆอ่ะทำไมเขาเขาทำอะไรได้สวยมากขนาดนี้เหมือน เหมือนหลุดเข้ามาอีกโลกหนึ่งแบบอยู่ในสวรรค์อะสวยสวยทุกอย่าง แต่ก็คนเยอะเนาะ วันนี้ก็ไม่เยอะมากเนาะ แต่ว่าเออเป็นเป็นวัดที่มีชื่อเสียงของจังหวัดก็เลยอ่ะแวะมาไหว้พระแล้วก็มาเช็คอินหน่อย
ยังยังเช้าอยู่ เดี๋ยวเดินทางไปพาลูกไปกินข้าวเช้ากัน
ก็เก็บบรรยากาศเท่าที่เราได้ก็แล้วกันเนาะเพราะว่า คนจะเยอะหน่อยแล้วก็แล้วก็ร้อนอากาศอาจจะร้อนนิดนึงก็ไม่เป็นไรได้แค่ไหนก็ happy แล้วมากับคนที่เรารักนะคะก็สวยงามนะสวยงามวัดท่าซุงใครที่ชอบสายวัดสายอะไรเงี้ยก็มาแวะชมกัน
นะครับเพราะว่า รู้สึกว่า ตูดรถชักจะเริ่มมาบริเวณเป็นเป็นแล้วตรงนี้ที่ถนนโค้งครับให้ถนนทางโค้งแล้วนะครับตรงนี้เป็นถนนเส้นทางแล้วจะมีวัดจะกี่ทางนะครับแค่ปัญหาเชิญร้านใหญ่เลยครับ
มีคนใจดีให้อาหารน้องด้วย ปลาเยอะมากเลยครับ อันนี้น่าจะเป็นอาคารจัดเลี้ยงเนาะ อันนี้เป็นซุ้มสำหรับนั่งทานอาหาร เขามี อาหารด้วย แล้วก็มีกาแฟ บนก็บริเวณขึ้นไปถ่ายรูปชม ชมนาข้าว ขึ้นไปชมนาข้าวข้างบนไหมนี่ นี่
ก็พยายามทำให้แบบ
นี่นะครับ มีที่ขึ้น ขึ้นเพื่อไปชม นาข้าว ตอนนี้ก็ ข้าวก็กำลังออกรวงเลยครับ แต่ยังไม่ไม่สุกมากพอที่จะเกี่ยวนะครับ บริเวณด้านโน้น ที่จัดเลี้ยงก็สามารถขึ้นไปชมบนดาดฟ้าได้
รอบตัวมีแต่นาข้าว
นี่เลยครับ
ก็เป็นฤดูกาลเนาะตอนนี้กำลังออกรวง แต่ยังไม่เป็นสีทองนะคะ แล้วก็ ไม่ใช่เขียวแบบเขียวปีอะเนาะ และที่ดีคือมีผลไม้ให้กินด้วย ขึ้นมาเหนื่อยๆ
<laughs> ไม่ใช่
และทริปบ้านเรือนรักของเราทุกครั้งที่เราผ่านสายเอเชียนะคะ ที่เราจะขึ้นเหนือไปใดๆ เราจะต้องมาแวะรับประทานอาหารที่นี่ค่ะ ครัวท่าน้ำอ้อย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 ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็คือมันเป็นร้านที่ถูกปากถูกใจเรามาก แล้วก็ คุยกันในรถแล้วว่าเปลี่ยนเมนูบ้างไหม ทุกคนก็บอกว่าไม่เปลี่ยนเหมือนเดิม ถูกใจวัยรุ่นชอบไปกินข้าวกัน ผัดฉา ผัดฉานี่แนะนำปลาอะไรบ้างอะจ๊ะ
มีปลากด ปลาลึง ปลาช่
ปรากฏแล้วกันจ้ะ ปรากฏว่าเป็นปลา <laughs> โอเคตอนนี้จ้ะ
เราสั่ง
ปรากฏว่าเราสั่งเพิ่มเพราะเราหิวมาก
เราสั่งอะไรไปบ้าง
ต้มยำปลาคัง ปลาชูชีเอ้ย
เมนูเดิม
ปลาเนื้ออ่อน
มันอ่อน ทอดกระเทียม
ทอดกระเทียม ไม่ทานสมบูรณ์มาก
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เราไม่เคยขาด
หอยขมแกงคั่วหอยขม
เดี๋ยวตอนนี้ละ
เดี๋ยวมากันหิวมาก
ตอนนี้รออยู่นะครับตอนนี้เรารออาหารเพิ่งสั่งไป
นะคะนะคะหิวมากเลยค่ะ
นะครับ นะครับ
นักท่องเที่ยวท่านหนึ่ง slow life ต้องการ slow life
ได้แล้วครับสองอย่างแล้ว ปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียม
ปลาตัวเล็กชอบปลาตัวเล็ก ได้ค่ะ
อันนี้ signature เลยครับ
หนูเอาซอสพริกใช่ไหม ซอสพริก อร่อยขึ้นตา
รสชาติเหมือนเดิมไหม
อืม พร้อมรับประทาน
อีกสองเมนูมาแล้วครับอันนี้อะไรแม่สั่งอะไรไป
ปรากฏปรากฏผัดฉ่า
ปรากฏว่าผัดชา
ปรากฏว่าผัดฉ่า
แล้วอันนี้
ต้มยำปลาคัง ผัดให้มือค่ะ โอ้มือชอบหน่อย
โอ้ ต้มยำปลาคังครับ
อืม
โอ้
อืม
ตักเลยลูก
อืม เออผัดฉ่าเขาจะไม่เหมือนบ้านเรานะ
ตากล้องขอเวลาจัดก่อนนะครับ ไม่ไหวแล้ว